กินแม่หญ้า เอ้ย กินหญ้าเร็วๆ พามาเบิ่งควายพี่น้อง ออกลูกแล้ว มาแม่ มาแม่ หญ้ากำลังเขียว ฝนตก <laughs> เพิ่นตื่น เป็นนาง เฮ้อ <laughs> เป็นตาซังคักแท้ ออกได้ประมาณเดือนหนึ่งพี่น้อง เพิ่นเอาไปลงไปเลี้ยงทาม บ่ได้มีเวลาไปเบิ่งมัน กินหญ้าแม่ พาลูกกินหญ้าแม่ หมู แม่เตี้ยๆ อ้วนๆ หญ้าเริ่มเกิด เริ่มมีหญ้ากิน แม่กิน ลูกกินนมก็บ่จ่อย แม่อ้วนหลาย แวะ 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 ไปกินหญ้า ไปแม่ล่ะ พาลูกกินหญ้าแม่ เบิ่งกันนะ พาลูกไปกินหญ้า มันแพงลูกมัน ขายบ่ได้พี่น้อง ขายบ่ได้ เฮาก็บ่ขาย เลี้ยงไว้ ลูกเป็นตัวแม่ เหลืองอุ้ยหุยอยู่ มันแพงลูกมัน งัวเจ็ด ควายเจ็ดตัว แปดตัวกับของน้าเพิ่นเอามาใส่ไปนำกัน เอาไปกินหญ้าแม่คุณ เอา คันบ่เอิ้นชื่อก็บ่แล้วเนาะ โอ้ย เลี้ยงควายนี่นาท่งหนึ่งก็บ่ต้องเฮ็ดเลยเนาะ เอาไว้เลี้ยงควาย ได้ล้อมใหม่ บ่ล้อมบ่ได้ มันต่ำโพด ปีกายนี่นำหากันอยู่เบิดปี ลัดท่งลัดท่าไปหากินข้าวเพิ่น ปีนี้น้าเพิ่นมาเสริมขึ้น มาเสริมฮั้วขึ้น มาตรฐานกว่าเก่า ปีนี้คือสิบ่ได้ไปลัดควายดอกติ บ่ได้ไปนำหาดอกติ ปีนี้เบิ่งทรง ไอ้ฝ้าย มึงคือมาเกียกขี้ตมคักแท้ฝ้าย หมู่เขาคือบ่เปื้อนบ่นี่ มึงคือเปื้อนกว่าหมู่แท้ สมแล้วเด้หั่นพี่น้อง ตัวน้อยๆ นี่ เกียกขี้ตมอยู่นี่ นางฝ้ายนี่ 2 ปีกว่า ควายมันเป็นควายบ้านๆ บ่ลื่นกันปานใดเด้กับตัวทางหลังมันน่ะ ตัวนั้นมันให้เป็นควาย มันพัฒนามาแล้ว มันละใหญ่ มันละใหญ่กว่ากันหลาย เลี้ยงไว้เพื่อปีหน้าราคามันขึ้น จั่งหย่อนออก ปีนี้หย่อนบ่ได้ ราคามันถูกแฮง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง ลาไปก่อน สวัสดีจ้า